สวัสดีครับ คลิปนะฮะ หาสินค้าของโอ๊ตออนไลน์นะฮะ กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของผ่าน eBay Amazon นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเรียนติดต่อได้ แต่ขอโปรโมทนะครับ เรามีโปรโมชั่นคอร์สใหม่นะครับ คอร์สนี้นะครับคือคอร์ส dropship นะครับ eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ เพื่อนๆสามารถหาสินค้านะครับของเรามีเป็นหมื่นๆชิ้นนะครับ สินค้าไทยคุณภาพดีไม่ต้องลงทุนก่อนด้วยนะครับกำไรตกชิ้นละ 300-500 บาท ถ้าคุณตั้งขายตามราคาที่เราแนะนำแล้วเราก็จะสอนแบบไม่ต้องตัดราคาด้วยนะครับ เหนื่อยแค่ลงของเอง เพราะจะให้ผมไปประเคนลงของให้มันก็เกินไปนะฮะ เลือกสินค้าที่เราแนะนำได้นะครับ แล้วก็ลงของขายได้ครับ แจ้งให้กับโอ๊ตออนไลน์นะครับ บริการส่งสินค้าให้มีสินค้ามากกว่าหมื่นชิ้น หรืออาจจะ 20,000 30,000 ชิ้นนะครับ และเราบริการนะฮะส่งในราคาพิเศษนะครับ DHL สินค้าของเรานะฮะส่ง DHL ให้กับท่านๆนะครับ คอร์สนี้ก่อนเพราะเป็นบริการที่ผมและทีมงานทำเองคนน้อยคนไม่เยอะ คอร์สนี้นะครับ ขอรับทดลองก่อนนะฮะ10 ท่าน และผมเพิ่งเปิดไปไม่กี่ชั่วโมงมานี้นะครับ ตอนนี้มีคนสนใจเป็น 10 แล้ว และชำระเรียบร้อยแล้วนะฮะ1ท่าน และบอกว่าเดี๋ยวจ่ายภายในวันนี้พรุ่งนี้2ท่านนะฮะเก้าอี้เหลือ7นะครับ เก้าอี้เหลือ7แล้วก็สมาชิกเก่านะฮะ eBay โอ๊ตออนไลน์นะครับ ได้สิทธิได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะฮะ ก็คือคอร์ส dropship เลยที่คุณจับเสือมือเปล่าไม่ต้องลงทุนจริงๆ สนใจนะฮะ โทรสอบถามได้ที่ 0661599399 นะครับ @oatonline นะฮะ ในแอดเนี่ยมันโทรฟรีด้วยนะ คุณ add เข้ามาแล้วก็แจ้งผมเดี๋ยวผมกดเปิดฟังก์ชันโทรฟรีนะครับ โทรเข้ามาคุยสอบถามได้นะฮะ คอร์สนี้นะครับเพื่อนๆให้ความสนใจพอสมควรเลยนะฮะ รับก่อนเพราะเราบริการให้หมดเลยนะฮะ ส่งของแพ็คของทำให้หมดเลย ที่เหลือก็คือคุณโพสต์เองหน่อย จะให้ผมมาประเคนโพสต์เองก็ไม่ใช่ที่นะฮะสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ขายของจบแล้วนะฮะอ่ะสินค้าชิ้นนี้ผมก็หาในเครื่องมือหาสินค้าขายดีของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ขายได้ที่ 21.99 ดอลลาร์ ส่งเมื่อวันที่ 16 December วันนี้ 28 December ประมาณ 8 วันที่แล้วนะครับ ตามภาพฮะ ไม่ต้องพูดมากครับ มันคืออะไรไปดูเองแล้วกันนะฮะ ตามภาพไม่ต้องพูดมากนะฮะขายได้เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ไม่แปลงให้ด้วย 21.99 ช่วงนี้เรท eBay ประมาณ 32 เลยนะอ่ะผมตีมันจริงๆมัน 33 ด้วย เอาตี32ก่อน 21.99 นะครับ คูณกับ 32 บาทนะครับ กดผิดนะฮะอ่ะ31 ก็ได้ อ่ะ น้อยลงไปอีก แต่จริงๆ 32 ได้เงินเยอะกว่านี้นะ คูณจุดลบไป 20% นะครับ เหลือเท่านี้ 540 ผมไปดูใน Shopee เหมือนกันเลย ต้นทุน 31 บาท ฮะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ หายไปแล้วเป็นกรรม 21.99 ใหม่ คูณ 32 แล้วก็คูณ .8 ต้นทุน 31 บาท หากค่าส่งไปต่างประเทศแล้วกำไรยังเป็นร้อยนะครับ ไปหามาขาย แต่สำหรับเพื่อนๆสมาชิกโอ๊ตออนไลน์นะครับ สมาชิกของเรา อยากรู้เลยว่าสินค้าชิ้นนี้ คู่แข่งใช้ keyword อะไรนะฮะ แจ้งขอเฉลยนะครับ มาได้เลยนะฮะ ที่โค้ด A28122021L1 นะฮะ อ่ะ ขายของนิดนึงระหว่างทาง อยากรวยลงของทุกวันนะฮะ นี่แล้วก็นี่มีเพื่อนมาบอกแล้วนะครับ พิสูจน์แล้วก็ทำเองนะฮะ เนี่ยลง คือ eBay มักจะเลิกทำกันก่อนเนี่ย นี่คือคนที่เขาขายได้เยอะแล้ว สมัคร ID ใหม่ นะฮะ กว่าจะขายได้ ID ที่2เนี่ย 18 วัน นะ แต่สุดท้ายครับ ทำมา 3 เดือนลงทุกวันครับ วันเดียวนะฮะ วันเดือนประมาณต้นเดือนที่ 3 ที่เริ่มทำนะฮะ จน 3 เดือนเข้าย่างสู่เดือนที่ 4 นะครับ วันเดียวออก 6 ชิ้น แล้วผมบอกเลยว่านะสมาชิกเรานะกำไรต่อชิ้นเนี่ยถ้า 6 ชิ้นนะวันนี้กำไรเป็นพันครับ แต่นั่นแหละมือใหม่มักจะขาดความสม่ำเสมอและเลิกทำไปก่อน สิ่งสำคัญคือ หน้าที่ที่นี่นะฮะ นอกจากโรงเรียนแล้วเราต้องบิวให้คุณด้วยครับ ให้คุณไม่เลิกทำซะก่อนฮะ <laughs> อ่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ขายได้ โอ้โหไอ้นี่ชิ้นนี้ผมโคตรตกใจเลย 59.99 เหรียญนะครับ ค่าส่ง 12 เหรียญ มีแปลงบาทให้เลยไหมอ่ะ 2,011 บาทนะครับ 2,011 นะครับ บวกค่าส่งอีก 402 นะ คูณ .8 ไปหักค่าธรรมเนียม eBay Payoneer ไป เหลือ 1,900 คือตัวนี้ แพคเกจจิ้งสวยดีนะ ตัวนี้ผมหาใน Shopee แล้วมันดูแพง ผมก็ search ไปเรื่อย เจอที่ Big C ตัวเดียวกันเลย 32 บาท 32 บาท บน eBay แต่มันมีค่าส่งอีก แต่บอกเลยชิ้นนี้กำไรเป็นพัน ไม่พันก็เฉียดพัน ไม่พันก็เฉียดพันนะครับ นะ บอกเลยว่าดีจริงนะฮะ อ่ะ สำหรับชิ้นนี้นะครับ สมาชิกนะฮะ eBay ของ Oat Online นะครับ สมาชิก eBay ของ Oat Online นะครับ ขอเฉลยได้ที่โค้ด A22 อ่ะโอเคกลับมาต่อใหม่นะฮะ ก็ขอเฉลยมาที่โค้ด A28122021K2 นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะฮะ ตัวนี้สนใจบอกมาได้เลยนะครับ เนี่ยนะไลน์ก็ต้องมีแอดข้างหน้านะ เบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับ สนใจติดต่อได้ อ่ะท้ายคลิปนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ หรือไม่เหมือนเดิมไม่รู้แหละนะครับ เฮ้ย ที่นั่งตอนนี้เหลือ 7 นะ นี่อัปเดตวันที่ 28 ธันวานะครับ อ่ะ ถ้าเจอเราบนเฟซนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเจอเราบน YouTube นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะฮะ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เวลามีคลิปใหม่ๆนะฮะ เพื่อนๆ จะได้ติดตามเราได้นะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ